ลอนดอนจ๋าพี่มาแล้ว เฮ้ย ก็ไม่แย่นะ ดูในรูปแบบทำไมถ่ายดูเก่าจัง Where R U Naw Big Ben
นาวกำลังจะเดินทางไปที่อังกฤษมาเริ่มต้นจัดกระเป๋ากันเลย
ของที่เราจะเอาไปซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะค่ะ ก็จะมีเสื้อ เสื้อ เสื้อคอเต่า แล้วก็พวกรองจอน ก็จะม้วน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 แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกางเกงรองจอน แล้วก็เสื้อขนเป็ดที่เป็นเสื้อกั๊ก แล้วก็เสื้อหนังกางเกงอะไรต่างๆ นี่ก็คือเยอะนะ ตอนแรกก็กะว่าจะไปช้อปปิ้งที่นู่นนะคะ ไม่เอาอะไรไปเยอะเนาะ นี่หมวกไหมพรมถุงมือเล็กน้อย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย มาม่าอาหารไทยต่างๆนะคะ น่าจะเอาเข้าได้นะเนี่ย เดี๋ยวมาดูอีกที นี่ก็คือข้าวสวย เพราะว่าที่เราไปตรงกับวันคริสต์มาส วันคริสต์มาสของฝรั่งนั้น เขาก็จะแบบว่า เขาก็จะหยุดอยู่บ้านกันนะคะ ก็จะไม่มีร้าน ไม่ค่อยมีร้านอะไรเปิด เราก็เลยจะต้องแพ็คอาหารที่เราจะต้องดำรงชีวิตอยู่ในลอนดอน เจลบองเอ่ย มามงมาม่าเอ่ยด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมอุปกรณ์อาบน้ำ ปลั๊กไฟ สายชาร์จ แล้วก็หัวแปรงนะคะ หัวแปลงไฟที่บ้านเขาเนาะ ต้องเตรียมไปให้พร้อม ยารักษาโรค อืม อุปกรณ์ คลีนร่างกายต่างๆ รองเท้าหนึ่งคู่ เป็นรองเท้าบูทแบบว่ากันฝนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนรองเท้าที่เราใส่ไปก็คือว่าเป็น เป็นรองเท้าผ้าใบหนึ่งคู่ถ้วน ทริปนี้จะเอาไปแค่สองคู่เท่านั้น ชุดนั่งเครื่องแบบสบายๆ นั่งสบายๆไปถึงก็ค่อยเปิดเอามาใส่ชุดอุ่นๆ
ไฟล์ของนาวเครื่องจะออกประมาณบ่ายโมงนะคะ แต่นาวออกจากบ้านเก้าโมงเช้า
ถึงสุวรรณภูมิก็ประมาณสิบโมงกว่าค่ะ เดินทางไกลก็ต้องเผื่อเวลาสักสามชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะ
ผ่านตมออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือ Duty Free เราเหลือเวลาอีก ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเนาะ ก่อนที่จะไปเกตนะคะ ขอช้อปปิ้งก่อน เอกินข้าวก่อนนะคะ เหลือเวลาอีกประมาณ สี่สิบ นาทีก่อนจะขึ้นเครื่อง ยังไม่ได้กินข้าวเลยเที่ยงละ นี่ กินต้มยำก่อนเลย อยู่ร้าน Coffee World เนี่ยค่ะ
สำหรับการเดินทางนะคะ นาวเดินทางโดยสายการบิน อี วี เอ Air เป็นชั้นประหยัดนะคะ จอง สาม เดือนก่อนเดินทาง จะอยู่ในราคา สี่หมื่น บาท รวมประกันการเดินทางแล้วก็จะประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ค่ะ
ขึ้นบนเครื่องแล้วมีหมอนน้อยให้ด้วย แอลกอฮอล์เช็ดมือ หูฟัง and the ผ้าห่ม
แต่จริงๆเราก็เปิดเอาได้ตลอด
หมื่นกิโล เดินทาง สิบสอง ชั่วโมงครึ่ง
มาดูกันนะคะว่าบนเครื่องเราจะทำอะไรกันบ้าง ก็ดูหนังเล่นเกมฆ่าเวลาไปก่อนเลยค่ะ เครื่องขึ้นไปสักพักแอร์ก็มาแจก snack ค่ะโหอันนี้อร่อยมาก นี่ก็คืออาหารมื้อแรกบนเครื่องนะคะ มาไวมาก เครื่องขึ้นชั่วโมงนิดๆเอง
สตูเนื้อ ก็ดีจังมีไหมขัดฟันได้ด้วยอะ แอปเปิลบราวนี่ ก็ผลไม้ต่างๆ อย่างคืออุ้ยอันนี้น่ากินนะแบบเป็นเหมือนแบบว่าอาหารจีนไต้หวันอะไรเงี้ยเนาะ ไก่ สตูเนื้อแล้วหนึ่ง อืม อืม อร่อย เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น ไวน์แก้วที่สอง กินให้หลับไปเลย มีตัวนอนก่อนค่ะ หลับไปตื่นหนึ่งแล้วยังไม่ถึงไหนเลย ผ่านไป ห้าชั่วโมงเอง
นี่นะห้าแก้วแล้วถือให้หมด
เดินมาขอเบียร์กิน
สองคนห้าแก้ว
เดินมาขอเบียร์กิน มากับลุง นี่เป็นเบียร์ไต้หวันนะคะ ค่ะ เสิร์ฟสองคอร์สใหญ่กับของกินเล่นเป็นแซนด์วิช
อะ มีอะไรทำ ขอเบียร์กินอีกแล้ว อันนี้เป็นสีน้ำเงิน แรงกว่าเดิม สงสัยพี่เขาบอกว่าขอนักใช่ไหม จัดแรงๆไปเลย snack นะคะ กินต่อไม่รอแล้วนะ เบียร์ไต้หวัน เมื่อกี้ สี่จุดเก้า อันนี้ ห้าจุดหนึ่ง เบียร์กระป๋องฟ้า อร่อย อร่อยหอม แต่อีกระป๋องแดงคือแบบว่า จืดมากเลยอะ ไม่ค่อยมีรสชาติอะไร อารมณ์กระป๋องฟ้าอร่อย ฮ่า แล้วก็ snack อันนี้เหรอ
เห็นบอกว่า
ข้าวเกรียบ
ไม่เห็น จะให้ดู
เห็นไหม
ไอ้เหี้ยเปิดไฟไหมวะ
โอเค เรามาต่อกันด้วยคามูด วี เอส โอ พี เบียร์หมดแล้ว main course รอบที่สอง เอามาเสิร์ฟเวลา เที่ยงคืน สิบแปดนาที ก่อนจะถึงประมาณสองชั่วโมง เป็นข้าวผัดไก่นะคะ อร่อยเลย จะถึงแล้วอีก สี่สิบเอ็ดนาที ถึงแล้วลอนดอน ถึงโดยสวัสดิภาพ ถึงแล้วค่ะ ลอนดอนฮีทโธรว์ ถึงโดยสวัสดิภาพ แต่ว่าอันนี้มาถึงแบบทุ่มครึ่งนะ ทำไมมันดูเงียบเงียบเงียบ หรือว่าคนที่นี่เขาไฟนี้คือไฟดึกหรือเปล่า อ๋อ มันสูงมาก ผ่านตมแล้วค่ะ มารับกระเป๋า จะบอกว่าง่ายมาก ตมคือน่ารักสุด แต่ว่าเกือบไม่ได้เข้าใช่ไหม เพราะใครคะ มันหน้ามันโหนก ไอ้แฟนลิเวอร์พูล
ไงเขาบอกไง no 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 no
Liverpool no no
เขาเชียร์เอเวอร์ตัน
I'm เชียร์เอเวอร์
เกือบเกือบ เกือบโดนกาไม่ให้เข้าแล้ว เราเล่นนะคะเขาแบบว่า friendly มาก โอเคเลยเข้าง่ายแล้วก็
คือถ้ามากันเป็นกลุ่มเนี่ยนะคะ วันนี้มากันหกคนเนาะ ถ้ามาเป็นกลุ่มก็คือเข้าไปช่องเดียวกันได้เลยนะคะ แล้วก็ดูแค่พาสปอร์ตกับหน้าเราว่าตรงกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
สำหรับคืนแรกเราจะพักที่แพดดิงตันนะคะ เราจะเดินทางโดย Heathrow Express ค่ะ จากสนามบิน Heathrow Terminal สอง นะคะ ไปยังลอนดอนแพดดิงตันใช้เวลาประมาณ
จะ
ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ แต่ราคาเนี่ยแอบสูงหน่อย
ออกมาจาก Terminal นะคะ Terminal ทู แล้วก็เดินมาทางนี้ แล้วก็มาซื้อตั๋วที่ คุณลุงคนนี้นะคะ ถ้ามีแอป Railcard เนี่ย ก็จะได้ลดจากคนละ ยี่สิบห้า ปอนด์ เหลือ สิบหกจุดห้า ปอนด์เท่านั้นนะคะ ได้บัตรมาแล้วเนาะ แล้วก็ ค่ะ
เศร้าอยู่ลุงเศร้า
นะคะ ซื้อตั๋ว ซื้อตั๋ว รถไฟ
ต้องทำเนี่ยอีกอย่างก็ต้อง register ใหม่
ถั่วต้วง
ถูกต้อง
Anyone traveling on the Elizabeth line, wait on this platform for the next train.
เราจะไม่หลง นี่ Heathrow Express นะคะ มาแล้วนะคะ กระเป๋าไว้ตรงนี้ เราเลือกที่จะนั่งหันหน้า เพราะว่ารถขบวนรถมันมาทางนี้ใช่ไหม มันก็จะไปทางโน้น ถ้าเรานั่งตรงนี้ เราก็จะย้อนศร เราก็จะอ้วกแตกเหมือนตอนอยู่ลาว ปึ๊บ
ช่องมันห่าง
เออ
ช่องมันห่าง
ช่องห่างมากเลย เออ สเต็กเขาต้องเข้าแล้วแหละ
Turn left onto Praed Street, A forty-two oh five.
นี่ทางเข้าโรงแรม
ไปข้ามถนนตรงไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตรงไปอย่างเดียวเลยเส้นเนี้ย
ข้ามถนนตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย ถูกไม่ใส่ถุงมือเลย
ลอนดอน
กันน่ะ
ลอนดอน มีความตื่นเต้น ลอนดอนจ๋ามาแล้ว
ทำไมเหมือนอารมณ์เหมือนเดินอยู่เยาวราชเลยปะ นั่นน่ะดิ
เขาแต่งไฟไง
มีถุงผ้าด้วยอ่ะ
ไป เออ
ถึงแล้ว เฮ้ย ก็ไม่แย่นะ ดูในรูปแบบทำไมถ่ายดูเก่าจัง ขึ้นทางไหนอะ ทางนี้เนาะ
Your destination is on the left.
อเล็กซานดรา ก็ไม่แย่นะพี่เป้
ต้องไปดูห้องก่อนนะวิ
ดูห้องก่อนนะ
ไม่แย่แน่นะวิ
แย่ไม่แย่ต้องดูห้องก่อนนะ
แต่ทางเข้าก็ดูดีอยู่นะ
เอ อ ไม่แย่แน่นะวิ ไปค่ะ
มีลิฟต์อยู่ข้างใน เขา
อย่าบอกนะว่าหิ้วขึ้นชั้น
เฮ้ยไม่แย่ ไม่แย่เลย ดูดีเลย
สำหรับ Alexandra Hotel นี้นะคะ เราได้จองไว้ในราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งราคานี้หาในลอนดอนคือยากมาก และนางติดสถานีรถไฟเลย เดินเพียง สามร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราก็เอ๊ะทำไมถูกจังเนาะ ก็เลยแบบเฮ้ยห้องไม่ดีหรือเปล่า ห้องถือว่าก็โอเคเลยนะคะ แต่ว่าโซนห้องที่เรานอนเนี่ยไม่มีลิฟต์ค่ะ
ไอ้
จะต้องแบกกระเป๋าขึ้นบันไดเนี่ยสามชั้น ถึงว่าทำไมห้องเรามันถูกจัง ก็แบกกันหน้าสั่นไปเลยสิคะ
มันเข้าไปในห้องนี้ ของเจ๊อะ โคตรแคบเลยอะ จริงๆก็ไม่ได้แย่นะ ร้อนมาก มีกาต้มน้ำ มีดราย ไดร์เป่าผม อ๋อมีทีวีนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่เครื่องทำความร้อน คือมันมันแคบอะ ก็ สมแล้วกับราคา แต่แบบสะอาดเลยแหละ คือดีสะอาดเลย ประมาณว่า อยู่ญี่ปุ่น ห้องแบบ ประมาณว่าอยู่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย แต่สะอาดเลย ดี
เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะทุกคน บอลเบิร์นไม่ได้ดูเลยเดินทางอย่างเดียวเลยนะคะวันนี้ ไปค่ะไว้เจอกัน
Where are you now? Manaw Manaw.
ฝากติดตาม Manaw ที่อังกฤษต่อใน อี พี หน้า อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ